ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
หยุดแช่แข็งแม่หวาดทีมแม่หวาดก้าวไกลขอเปลี่ยนแปลงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลแม่หวาดที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หวาดโปรดเลือกนายเด่นชัยทองราชหรือสอบต.โดมเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองผู้สมัครเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หวาดแม่หวาดจะสดใสถ้าร่วมใจกันเปลี่ยนแปลงเลือกตั้งครั้งนี้นายเด่นชัยทองราชหรือสอบต.โดมทุ่มเทสุดหัวใจเพื่อรับใช้แม่หวาดโปรดเลือกนายเด่นชัยทองราชหรือสอบต.โดมเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ค้างปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนดี
มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข เข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจ เอาใจใส่ให้ความสำคัญ เพื่อสานต่อทุกการพัฒนาของตำบลแม่หวาดให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง มีทิศทาง ตรงใจ ตรงความต้องการของชุมชน โปรดเลือกทีมแม่หวาดก้าวไกลร่วมใจพัฒนา ทีมงานที่มากด้วยผู้มีประสบการณ์ ทำงานจริง ไม่ทิ้งประชาชน พร้อมทำงานทันที โปรดเลือกทีมแม่หวาดก้าวไกลร่วมใจพัฒนา ทีมแม่หวาดก้าวไกลประกอบด้วยนายเด่นชัยทองราชหรือสอบต.โดมผู้สมัครเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หวาดนายดอเลาะยาลอรองนายกอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หวาดนายอาบูซาเพียงตาและรองนายกคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสยะลานายยาสะเจ๊มะเลขานายกอดีตสมาชิกอบต.หมู่เจ็ดบ้านบ่ออ่างทีมงานพร้อมทำหน้าที่พัฒนาตำบลแม่หวาดเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวตำบลแม่หวาดทุกคน
ใครเอาเงินมาแจกจ่ายให้เราอย่ากาชื่อเขาเพราะเขาไม่ใช่คนดี เขาซื้อเสียงและเขาไปถอนทุนบ้านเมืองว้าวุ่นก็เพราะไอ้คนพวกนี้ ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที
ไม่ทำงานแบบเดิมๆ เน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ ปลุกการมีส่วนร่วมของประชาชน พร้อมสนับสนุน ส่งเสริม มุ่งเน้น พัฒนาตำบลแม่หวาด สร้างงาน สร้างอาชีพ ให้คนในชุมชนตำบลแม่หวาด ส่งเสริมด้านสิ่งแวดล้อม ผลักดัน จัดตั้ง รถเก็บขยะประจำตำบลแม่หวาด ให้ทั่วถึงทุกหมู่บ้านในตำบลแม่หวาด ส่งเสริมการท่องเที่ยวในตำบลแม่หวาดอย่างก้าวกระโดด โครงสร้างพื้นฐาน ถนนหนทาง การคมนาคมสัญจร สะดวกสบาย ส่งเสริมด้านประเพณีและวัฒนธรรม ให้อยู่คู่ตำบลแม่หวาด ส่งเสริมด้านกีฬา ต้านภัยยาเสพติด โครงการดูแลผู้สูงอายุ คนพิการ โครงการฝายน้ำเพื่อการเกษตร และโครงการโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรแบบครบวงจร ผลักดันให้มีศูนย์เด็กเล็กประจำหมู่บ้านทุกๆหมู่บ้าน จัดตั้งงบประมาณช่วยเหลือผู้มีผลกระทบจากการถูกช้างป่าทำลายทรัพย์สินเสียหาย ส่งเสริมด้านการตลาดพืชผลด้านการเกษตรอย่างเป็นระบบ นายเด่นชัยทองราช หรือสอบต.โดม เบอร์สอง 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 อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หวาด ทำงานติดดิน รู้งาน รู้หน้าที่ รู้พื้นที่ มีประสบการณ์ บริหารงานเป็น เน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง พร้อมสานต่อทุกการพัฒนา เพื่อสร้างตำบลแม่หวาดให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทาง รู้งาน รู้พื้นที่ รู้ปัญหา ใจถึง พึ่งพาได้แน่นอน หยุดแช่แข็งแม่หวาด ทีมแม่หวาดก้าวไกล ร่วมใจพัฒนา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ อยากเห็นการทำงานดีที่เป็นระบบ อยากได้คนทำงาน โปรดไว้วางใจ และช่วยสนับสนุน เลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หวาดคนใหม่ เลือกนายเด่นชัยทองราช หรือสอบต.โดม เบอร์สอง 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 เป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ ขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้อง เป็นปากเป็นเสียงให้ท่าน พร้อมทำงานทันที มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข นายเด่นชัยทองราช หรือสอบต.โดม อุดมการณ์แน่วแน่ พร้อมแก้ไขปัญหา พัฒนาตำบลแม่หวาด ตั้งใจจริง ไม่ทิ้งปัญหา ขออาสาพัฒนาตำบลแม่หวาด เลือกนายเด่นชัยทองราช หรือสอบต.โดม เบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สอง
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
แม่หวาดก้าวไกลร่วมใจพัฒนาเลือกตั้งครั้งนี้สอบต.โดมทุ่มเทสุดหัวใจเพื่อรับใช้แม่หวาดพร้อมเป็นคนของประชาชนเพื่อประชาชนหัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้นนายเด่นชัยทองราชหรือสอบต.โดมอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หวาดจบการศึกษาปวชจากวิทยาลัยเทคนิคยะลาสาขาช่างยนต์ปวสจากโรงเรียนเทคโนโลยีกรุงเทพสาขาช่างยนต์ปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาอุตสาหกรรมประวัติการทำงานเคยทำงานวิศวกรโรงงานบริษัทโกเบ ซี เอช วาย จำกัดกรุงเทพ สี่ ปีเคยทำงานวิศวกรโรงงานบริษัทไบวิวจำกัดหาดใหญ่ สาม ปีเคยทำงานสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หวาด เก้า ปีเลือกคนดีเลือกทีมงานเด่นเลือกนายเด่นชัยทองราชหรือสอบต.โดมผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หวาดทีมแม่หวาดก้าวไกลร่วมใจพัฒนาแม่หวาดจะสดใสถ้าร่วมใจกันเปลี่ยนแปลงเลือกตั้งครั้งนี้สอบต.โดมทุ่มเทสุดหัวใจเพื่อรับใช้แม่หวาดไม่ทำงานแบบเดิมๆเน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนแม่หวาดต้องเดินหน้าพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวแม่หวาดทีมแม่หวาดก้าวไกลขออาสาขอโอกาสในการทำหน้าที่พัฒนาแม่หวาดนำทีมโดยนายเด่นชัยทองราชหรือสอบต.โดมเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองมีประสบการณ์ในการทำงานท้องถิ่นทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างตำบลแม่หวาดให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญพี่น้องคู่รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หวาดและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หวาดเลือกคนดีเลือกทีมงานเด่นเลือกทีมแม่หวาดก้าวไกลแม่หวาดจะสดใสถ้าร่วมใจกันเปลี่ยนแปลงเลือกตั้งครั้งนี้สอบต.โดมทุ่มเทสุดหัวใจเพื่อรับใช้แม่หวาดไม่ทำงานแบบเดิมๆเน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของประชาชนโปรดเลือกนายเด่นชัยทองราชหรือสอบต.โดมเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองเลือกทีมงานที่มีประสบการณ์ในการบริหารอย่างมืออาชีพเลือกทีมแม่หวาดก้าวไกลยกทีมเลือกทีมแม่หวาดก้าวไกลยกทีมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เข้าคูหา กาเบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สอง
ใครเอาเงินมาแจกจ่ายให้เรา อย่ากาชื่อเขาเพราะเขาไม่ใช่คนดี เขาซื้อเสียงและเขาไปถอนทุนบ้านเมืองว้าวุ่นก็เพราะไอ้คนพวกนี้ ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที